สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่วงของพี่เป้ชาแนล ปรบมือต้อนรับความเฮงความปังจากทุกคนจ๋ามาเนี่ยของมาใกล้ๆเป็นไผเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำแล้วแล้วพี่เป้ก็หากับมาตนา <laughs> มาแต่หน้าปุ๊บพี่เป้ก็มาขึ้นเลขปับ ชีวิตนี่ตนเดี๋ยวนะคะเน้นย้ำว่าคลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังชอบตามไม่ชอบผ่านที่สำคัญที่สุดคือ ไม่มีใครสามารถรู้ได้ว่าตัวเลขจะออกอะไรเป็นเพียงแค่แนวทางเป็นเพียงแค่การคิดวิเคราะห์ และคำนวณไปตามสูตรของแต่ละบุคคลของแต่ละกูรูเท่านั้นนะคะไม่มีใครสามารถเน้นย้ำว่า ไม่มีใครสามารถรู้ได้ว่าตัวเลขจะออกอะไรเป็นเพียงแค่แนวทางนะจ๊ะทุกคนจ๋าชอบตามไม่ชอบผ่านมีอยู่สองประเด็น ซึ่งนะคะคลิปนี้ก็ เมาส์มอยหอยสังเนาะ สำหรับใครที่ บลาบบจำบจือ <laughs> หัวก็ได้จักน้อยเมื่อวานนี้ฮานอยเนาะมันเข้าอะไรวะ มันเข้าอะไรวะมันมา มันมาเมื่อวานนี้ฮานอยหนึ่ง หนึ่งตัวรองของพี่เป้แม่งทำงานดีดีเออมันก็ขยันเกินหน้าเกินตาแต่ไอ้หกก็ไม่มาเลยนะ มาอะไรเนาะหกมา มานอยกาชาดนะคะเมื่อวานนี้ได้ เฉพาะกิจแล้วก็กาชาดเนาะแล้วก็มานอย มา มาหนึ่งห้าหนึ่งห้า ปกติแล้วก็มา หนึ่ง หนึ่งอย่างวะ ไอฮานอย ฮานอยปกตินะแล้วก็ฮานอยพิเศษโอ้ย สับสน <laughs> เมื่อวานเนี่ยตัวรองทำงานดีเมื่อวานตัวรองทำงานดีตัวเด่นตัวเด่นไม่ได้เรื่อง <laughs> ซึ่งก็เป็นธรรมดาเนาะมันไม่มีใครสามารถรู้ได้ว่าตัวเลขจะออกอะไรแหละและมาวันนี้พี่เป้ก็มีแนวทางมาฝากกับสุดเจ้าคือเก่าคือเดิมเพิ่มเติมคือ ช่วยพี่เป้กดไลค์ช่วยพี่เป้กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปด้วยนะจ๊ะคลิปนี้นะ สิเป็นฮานอยแล้วก็เป็นลาวพัฒนา ซึ่งเป็นแนวทางของพี่เป้ แบบว่า มัดรวมนะจ๊ะมัดรวมเนาะมัดรวม มัดรวมในคลิปเดียวนะจ๊ะพี่น้องจ๋าแล้วก็ จะมี ของ แอตโตนะคะเออวันนี้แนวทางของอาจารย์แอตใต้ฟ้า ของแอตโตของ อาจารย์แม่นบน ใครมาก่อนก็คนอันเดอร์ซึ่งมิสเตอร์บอลถ้าพี่เป้ทำคลิปไม่ทันก็พี่เป้โพสต์ไปในชุมชนนะเป็นภาพนิ่งโพสต์ไปในชุมชนเนาะซึ่งลาวพัฒนาของมิสเตอร์บอลนี่ เข้าบ่อยเดินดีมาเกือบทุกงวดเลยเด้อแต่เพิ่นหักให้ สีคำๆในจักน้อยเนาะ อ่ะมาสำหรับใครที่เป็น คอฮานอยแหนมเนืองนะคะแหนมเนืองผักเยอะๆเพื่อสุขภาพนะคะ แหนมเนืองผักเยอะๆเพื่อสุขภาพสำหรับใครที่เป็นคอฮานอยก็ตามนี้นะคะได้ได้แล้วหยุดได้แล้วหยุดบ่แม่นบืนปันปลา ปลาบืนปลาคอปลาเข็งปลาอีหยังตื่นน้ำบืน บืนฝนไหมอีหยังอะนะปลาบืน เมื่อนี้ฮานอยนะคะพี่พี่เป้มีทั้งชุดเด่นและชุดรองฮานอย มีทั้งชุดเด่นและชุดรองนะจ๊ะ ก็ตามนี้ค่ะเด่นแปดวิ่งแปดรูดแปดเด่นแปดวิ่งแปดรูดแปดสายรูดเนาะเด่นแปดวิ่งแปดรูดแปด แปดสองแปดสามแปดสี่แปดหกแปดเจ็ดและแปดเก้าแปดสองแปดสามแปดสี่แปดหกแปดเจ็ดและแปดเก้านะจ๊ะ สำหรับสายวิ่งสายรูดถ้าไม่อยากพลาดก็แปดจ้ะ ก็เด่นแปดและ หลังจากเด่นผ่านไปก็มีชุดรองนะคะมีชุดเด่นแล้วก็มีชุดรองมีชุดเด่นและมีชุดรองเด่นแปดรองสามเด่นแปดรองสาม สามตามนี้จ้ะสามหนึ่งสามสองสามสี่สามเจ็ดและสามเก้าสามหนึ่งสามสองสามสี่สามเจ็ดและสามเก้านะคะ เด่นแปดรองสามเด่นแปดรองสามซึ่ง มันสามารถเป็นไปได้ตั้งแต่ฮานอยเฉพาะกิจกาชาด พิเศษปกติและ วี ไอ พี เฉพาะกิจกาชาดพิเศษ และ วี ไอ พี ได้พี่น้องเอ้ยมันสามารถเป็นไปได้เบิดนะคะไผได้แล้วก็คือยุดได้แล้วคือยุดบางที มันก็มาหลายหน่อยบางที่มันก็ไม่มาเลยสักหน่อยนะจ๊ะ ซึ่งมันไม่มีใครสามารถการันตีได้ว่าตัวเลขจะออกอะไร ซึ่งมันไม่มีใครสามารถการันตีได้ว่าตัวเลขจะออกอะไรพี่เป้ก็ไม่ได้การันตีเด้อ อยู่ที่ดวงหมูเจ้าน้ำอยู่ที่ดวงหมูเจ้าน้ำ และเราจะไปกันที่ลาวพัฒนาจะลาวพัฒนาของพี่เป้เด่นสองวิ่งสองรูดสอง ตามนี้จ้ะเด่นสองวิ่งสองรูดสองสองศูนย์สองหนึ่งสองสามสองห้าสองเจ็ดและสองเก้า สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสาม สองห้า สองเจ็ด และสองเก้านะคะ สายวิ่งสายลูดลาวพัฒนาก็ สอง ซึ่งพี่เป้ก็ไม่รู้ว่ามันจะมาสองไหน หรือมันจะไม่มาเลย หรือมันจะมา รูดคือรอด หรือว่ารูดคือล่วง อันนี้ก็บอกการันตีได้นะคะ ซึ่ง นะคะใครมีโชคแล้วเนาะพี่เป้ก็ เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้เราไปร่วมทำบุญลงทานกันเนาะเพื่อต่อยอดต่อบุญลงทานที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชธาตุพนมนะคะถ้าแบบว่าดูงบประมาณแล้วแบบเออมันแบบ มีแบบพอเพียงพอที่จะไปโรงพยาบาลใหญ่โรงพยาบาล ศูนย์สกลนครคือ ที่โรงพยาบาลศูนย์สกลนครเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาโหวตกันอีกทีว่าจะไปโรงพยาบาลสองโรงพยาบาลเนี่ยจะไปโรงพยาบาลไหนหรือว่าเรามีทุนพอที่จะไปทั้งสองโรงพยาบาลหรือว่าเรามีทุนเพียงแค่โรงพยาบาลใดโรงพยาบาลหนึ่งเดี๋ยวเรามาโหวตกันว่าจะไปโรงพยาบาลไหนซึ่งโรงพยาบาลสมสมเด็จพระยุพราชธาตุพนมเป็น โรงพยาบาลประจำอำเภอบ้านพี่เป้เอง แต่โรงพยาบาลศูนย์สกลนครเป็นโรงพยาบาลใหญ่ที่ จากหลากหลายโรงพยาบาลประจำอำเภอไม่ว่าจะเป็นสกลนครนครพนมใครที่แบบ เคสที่แบบ ตามอำเภอไม่ไหวเขาก็จะส่งไปที่สกลนครคือแบบ เยอะ ตรงนั้นคือเยอะนะคะตรงนั้นคือเยอะใครแบบว่า มีแบบ น้ำจิตน้ำใจเนาะมีน้ำจิตน้ำใจเล็กๆน้อยๆอยากสมทบกันนะคะก็อยากต่อบุญต่อแบบทำบุญด้วยกัน ซึ่งพี่เป้ก็ได้คุยกันปรึกษากันกับคนในกลุ่มในกลุ่มในกลุ่มไลน์บ้านพี่เป้แล้วล่ะนะคะก็เมื่อวานนี้เออแล้วพี่เป้เห็นมี มีนะคะเมื่อวานเนี่ย เมื่อเช้านี่เมื่อเช้าเมื่อวานนี้พี่เป้ลงคลิปไป แล้วก็ใส่เลขบัญชีไปแล้วก็เมื่อเช้ามี มีตังมีคนยอดมีคนโอนมาสองยอดนะคะใครที่โอนมาใครที่โอนมาก็พิมพ์ชื่อพิมพ์ชื่อใต้คลิปได้นะคะพี่เป้จะได้เขียนชื่อแล้วก็ใครอยากให้พี่เป้เอ่ยชื่อเอ่ยนามนะคะก็ ใต้คลิป ใต้คลิปได้นะจ๊ะทุกคนจ๋าเพราะว่าเราจะได้แบบเออ หลายๆคนจะได้แบบว่ารู้ว่าเออใครเท่าไหร่ยังไงเรามีงบกันอยู่เท่าไหร่อะไรเงี้ยเนาะเราขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ได้ขอให้โดนกันเพราะว่าทำไมถึงอยากไปทำโรงทานที่โรงพยาบาลพี่เป้เคยไปทำโรงทานที่โรงพยาบาลมาแล้วสองครั้งด้วยทุนของตัวเองครั้งนี้ก็มีทุนของตัวเองเหมือนกัน ซึ่งมีทุนอยู่ประมาณ สี่ห้าพันนี่แหละ <laughs> ทุนของพี่เป้มันไม่เยอะนะคะ ก็คือแล้วทีนี้ก็จะมีน้องๆพี่ๆน้องๆในกลุ่มก็จะจะช่วยกันแต่พี่แต่ก็คือแบบว่า แต่ยังแต่ยังแต่ในกลุ่มอ่ะพี่เป้ก็ยังยังไม่ได้แบบว่า อะไรเนาะก็คือมาแบบ พูดคุยปรึกษากันก่อนนะคะพูดคุยปรึกษากันก่อนเมื่อเช้านี่นะเห็นแล้วสองยอดที่เข้ามามีสองยอดที่เข้ามาเนาะเราจะได้รู้ว่าเออเรามีงบกันเท่าไหร่เพราะว่าพี่เป้เคยไปไปโรงพยาบาลแล้วสำหรับบางคนน่ะไปอยู่นาน ไม่มีตังค์กินข้าวอยู่นานจนตังค์หมด คนเฝ้าคนป่วยนะมีข้าวกินแต่ประเด็นคือคนที่ไปเฝ้าคนป่วยมีข้าวกินมีข้าวโรงพยาบาลกิน แต่ประเด็นคือคนที่ไปเฝ้าบางทีรอข้าวจาก คนป่วยจากญาติพี่น้องพ่อแม่พี่น้องเรานี่รอข้าวเหลือแล้วก็กินคือเราอาจจะแบ่งเบาภาระได้สักมื้อสองมื้ออะไรอย่างเงี้ยเนาะก็แบบทำบุญกันไปนะคะสำหรับคนที่มีน้ำจิตน้ำใจนะคะก็ เราค่อยว่ากันอีกทีเนาะ <laughs> ก็ขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย